หลังกระสุนปืนใหญ่นัดแรกลั่นออกไปจากผู้บัญชาการกองกำลังทหารไทยในเวียดนามพลตรียศเทพหัสดิน ณ อยุธยา หน่วยจงอางศึกอันประกอบไปด้วยทหารราบทหารม้าทหารปืนใหญ่ทหารช่างทหารสื่อสารและหน่วยสนับสนุนช่วยรบต่างก็เข้าปฏิบัติการตามแผนยุทธการผสมผสานที่ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งเข้ากวาดล้างค้นหาทำลายลาดตระเวนซุ่มโจมตีรวมถึงการปฏิบัติการรบร่วมกับกองพลทหารราบที่เก้าสหรัฐอเมริกาภายใต้การนำของนายพลวิลเลียมเวสต์มอร์แลนแม่ทัพใหญ่ในขณะนั้น โดยการเคลื่อนย้ายกำลังพลนั้นกระทำไปทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศทำให้การปฏิบัติการรบของเหล่าจงอางศึกนั้นล้วนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผลสามารถทำลายที่หมายสังหารจับเป็นข้าศึกพร้อมทั้งยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ตลอดจนเสบียงอาหารได้อย่างมากมายสำหรับชีวิตความเป็นอยู่ของเหล่าทหารไทยทั้งที่ฐานปฏิบัติการใหญ่แบร์แคทและอีกหลายสถานที่ที่ทหารไทยตั้งฐานปฏิบัติการอยู่นั้นโดยอุปนิสัยอ่อนน้อมถ่อมตนเสียสละให้แก่ผู้อ่อนแอกว่าเป็นเนืองนิดทำให้ทหารไทยมักเป็นที่รักของชาวบ้านเวียดนามอยู่เสมอ กอบกับในฐานนั้นมักจะมีชาวเวียดนามเข้ามาทำมาค้าขายรวมไปถึงมาทำงานรับใช้ภายในแคมป์ค่อนข้างมากทำให้ในค่ายที่หน่วยจงอางศึกอยู่มักจะดูคึกคักเป็นพิเศษโดยเฉพาะที่ร้านค้า พี เอ็กซ์ ซึ่งจะมีคนงานตักทรายใส่กระสอบทรายเพื่อสร้างบังเกอร์ในตอนเช้าจะมีรถทหารไปรับคนงานเหล่านี้มาจากนอกค่ายแล้วตอนเย็นก็จะส่งกลับโดยมีกฎเหล็กห้ามคนงานนอนค้างอ้างแรมภายในค่ายทหารและที่สำคัญผู้บังคับบัญชาสั่งอย่างเด็ดขาดว่าห้ามมีความสัมพันธ์กับเหล่าผู้หญิงเวียดนามเหล่านั้นด้วยเกรงจะมีปัญหาความปลอดภัยเรื่องความลับทางทหาร แต่นักรบก็มีหัวใจเมื่อความว้าเหว่ความเหงาจากการห่างไกลบ้านเริ่มเกาะกุมหัวใจอันเปล่าเปลี่ยวสิ่งเดียวที่พอจะช่วยปลอบประโลมได้ก็คือการพูดจาแทะโลมเกี้ยวพาราสีกับสาวๆเวียดนามที่เข้ามาทำหน้าที่กรอกกระสอบทรายภายในค่ายที่ก็มักจะเป็นเพื่อนคุยที่ดีกับเหล่านักรบชาวไทยผู้กล้าเหล่านี้เสมอ กระทั่งความสัมพันธ์ของแต่ละคู่ค่อยๆคืบคลานจนบางคู่สานต่อก่อเป็นความรักยิ่งเป็นความรักในระหว่างรบมันดูเหมือนจะเป็นความสุขปนความเศร้าเพราะไม่รู้ว่าเมื่อออกสู่สนามรบในวันพรุ่งนี้จะมีโอกาสรอดชีวิตกลับมาหรือไม่ถึงแม้จะมีคำสั่งผู้บังคับบัญชาที่ย้ำนักย้ำหนาว่าห้ามมีความรักกับสาวยวนแต่ว่ากันว่าแม้แต่ผู้บังคับบัญชาเองหลายคนก็เคยได้สาวยวนเป็นเมีย ถึงแม้จะมีกฎเหล็กที่ตั้งเอาไว้แต่เสียงพร่ำเรียกเรียกร้องของหัวใจนักรบก็มีอานุภาพรุนแรงมากกว่าสิ่งอื่นใดกฎที่ตั้งขึ้นมาจึงมีไว้เพื่อแหกเท่านั้นเอง เรื่องราวตำนานรักระหว่างรบจงอางศึกกองพลเสือดำ เมื่อสนามรบบรรจบสนามรักตอนที่สองจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง ในเวลาต่อมาวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากพลตรีสุพจน์เทพหัสดิน ณ อยุธยานายทหารประจำสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมช่วยราชการสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์อีกครั้งหนึ่งว่าจากการที่นางสาวจันทีเหงียนแองสาวเวียดนามวัย ยี่สิบเจ็ด ปีได้ติดต่อกับพลเอกพิจิตรกุลวณิชองคมนตรีให้ช่วยสืบเสาะหาตัวผู้เป็นบิดาที่เป็นทหารไทยในสมัยสงครามเวียดนามรวมทั้งนางบิวทีเลียนที่ได้ติดต่อให้ช่วยเสาะหาสามีผู้เป็นพ่อของนางสาวบิวทีไมเลียนลูกสาววัย ยี่สิบหก ปีอีกคนหนึ่งด้วยนั้น พลตรีสุพจน์เทพหัสดิน ณ อยุธยาได้กล่าวเพิ่มเติมว่าเนื่องจากข้อมูลที่ได้รับมายังคลุมเครือไม่แน่ชัดเพราะนางบิวทีเลียนนั้นทราบแต่เพียงว่าสามีคือพลประเวศแต่ไม่ทราบนามสกุลและไม่ทราบว่าเป็นทหารรุ่นจงอางศึกหรือทหารรุ่นกองพลเสือดำจึงอาจจะยากต่อการติดตามแต่พลเอกพิจิตรกุลวณิชองคมนตรีก็ได้กำชับว่าให้ดูแลเป็นพิเศษขณะนี้เท่าที่เช็ครายชื่ออย่างละเอียดจากหนังสืออนุสรณ์จงอางศึกกรมทหารอาสาสมัครรุ่นที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยสิบ ปรากฏว่ามีชื่อสองรายที่เข้าข่ายคนแรกคือสิบโทประเวศทองสุขสังกัดกองร้อยเสนารักษ์กรมทหารอาสาสมัครอีกคนหนึ่งคือพลประเวศรุ่นละหุยสังกัดหมวดปืนเล็กที่หนึ่งกองร้อยอาวุธเบาที่สี่ภายใต้การบังคับบัญชาของร้อยโทสุพจน์เกิดชูชื่นซึ่งขณะนี้รับราชการอยู่ในกองทัพบกอัตรายศพลตรี ในเวลาต่อมาผู้สื่อข่าวจึงได้โทรศัพท์สัมภาษณ์พลตรีสุพจน์เกิดชูชื่นนายทหารประจำกองบกกองทัพบกถึงเรื่องราวเมื่อครั้งสมัยร่วมรบในสงครามเวียดนามก็ได้รับการเปิดเผยว่าสมัยนั้นตนทำหน้าที่เป็นผบ.หมวดปืนเล็กที่หนึ่งกองร้อยอาวุธเบาที่สี่อยู่ประจำแนวหน้าที่จังหวัดลองทันสำหรับเรื่องที่มีสาวเวียดนามมาตามหาสามีอดีตทหารไทยชื่อประเวศนั้นเท่าที่ตนทราบมีสองคนคือสิบโทประเวศทองสุขซึ่งเป็นทหารสังกัดกองร้อยเสนารักษ์และได้เสียชีวิตแล้วในระหว่างสงครามโดยอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ที่ออกลาดตระเวนถูกยิงตกส่วนอีกคนหนึ่งเป็นลูกน้องภายใต้บังคับบัญชาของตนเองคือพลประเวศรุ่นละหุยบ้านเดิมอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ได้สมัครเป็นทหารอาสาสมัครรุ่นจงอางศึกเท่าที่คลุกคลีด้วยกันเด็กคนนี้อุปนิสัยเสียสละกล้าได้กล้าเสียเรียบร้อยมีวินัยไม่แน่ใจว่าจะแอบไปมีสัมพันธ์กับสาวเวียดนามหรือไม่แต่หากเป็นเรื่องจริงก็น่าดีใจที่มีภรรยาและลูกเป็นชาวต่างชาติมาตามหาตัวหากเป็นลูกสาวจริงๆก็ควรรับผิดชอบตามวิสัยชายชาติทหารหากมีเหตุขัดข้องไม่สามารถรับเป็นลูกได้ตนก็พร้อมจะรับเลี้ยงเป็นลูกเองซึ่งขณะนี้ทางพลเอกพิจิตรกุลวณิชองคมนตรีได้กำชับมายังตนให้ตามหาตัวโดยด่วนตั้งแต่เช้าวานนี้ว่าพลประเวศผู้นี้จะใช่สามีนางบิวทีเลียนหรือไม่ซึ่งตนก็สนองรับคำสั่งทันทีด้วยการสั่งให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเร่งควานหาตัวพลประเวศอย่างเร่งด่วน ในช่วงระหว่างวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสิบ ถึงวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบ นั้น กรมทหารอาสาสมัครหรือหน่วยจงอางศึกได้รับมอบหมายภารกิจในการป้องกันค่ายแบกแคทจากการถูกเวียดกงโจมตี มีการส่งหน่วยลาดตระเวนออกค้นหาและทำลายหน่วยเวียดกงในพื้นที่ทางตอนเหนือของค่าย ซึ่งเป็นสวนยางอันเวียง โดยหน่วยจงอางศึกนั้นใช้แผนยุทธการบางแสน โดยการตั้งฐานกองร้อยแล้วส่งกำลังขนาดหมวดออกลาดตระเวนซุ่มโจมตีข้าศึก จนสามารถค้นหาและทำลายบังเกอร์และทุ่นระเบิดได้เป็นจำนวนมาก สิบถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบ หน่วยจงอางศึกรับมอบภารกิจในการลาดตระเวนค้นหาและกวาดล้างข้าศึกในพื้นที่หมู่บ้านอันเวียง ซึ่งเป็นที่ลุ่มมีลำน้ำหลายสายพาดผ่าน เต็มไปด้วยป่าละเมาะรกทึบ พื้นที่บริเวณนี้เหล่าทหารไทยของเราเรียกกันว่าทุ่งทอง โดยกรมทหารอาสาหรือหน่วยจงอางศึกได้กำหนดแผนยุทธการลาดยาในการเคลื่อนย้ายกำลังทางอากาศเพื่อสนับสนุนกำลังทางพื้นดินเนื่องจากพื้นที่อยู่ไกลเกินระยะยิงของปืนใหญ่เบากระสุนวิถีโค้งขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตรของกองร้อยปืนใหญ่สนาม ผลการปฏิบัติทำให้เวียดกงในพื้นที่ต้องถอนตัวออกไปจากทุ่งทองของทหารไทย ยี่สิบถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบ กรมทหารอาสาสมัครหรือหน่วยจงอางศึกรับมอบภารกิจเสริมสร้างความมั่นคงในเขตอำเภอโนนทรัก ซึ่งมีเวียดกงปฏิบัติการกระจายอยู่ทั่วไป จึงมีการกำหนดแผนยุทธการนเรศวรวางกำลังกระจายเต็มพื้นที่ในเขตอิทธิพลเวียดกง มีการปฏิบัติการจิตวิทยาพร้อมกับการกวาดล้างเวียดกง โดยมีการปะทะกับเวียดกงในหลายแห่งหลายครั้ง สามารถยึดกระสุน อาวุธ และทำลายบังเกอร์ของเวียดกงได้หลายแห่ง เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบ หน่วยจงอางศึกรับมอบภารกิจขยายพื้นที่ปฏิบัติการออกไป จนการรบทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น ฝ่ายเราสามารถทำลายที่ตั้งฐานปฏิบัติการที่ซ่อนอาวุธรวมทั้งเสบียงอาหารของเวียดกงได้เป็นจำนวนมาก กระทั่งเข้าสู่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบ การปฏิบัติการยังคงเป็นไปตามแผนนเรศวร และผลการปฏิบัติการส่วนใหญ่ปรากฏว่าฝ่ายเวียดกงต้องเป็นฝ่ายตั้งรับตลอดเวลา รวมทั้งเริ่มสูญเสียอิทธิพลที่เคยมีอยู่เหนือประชาชนในพื้นที่ ต่อมาหน่วยจงอางศึกได้เข้าตรวจค้นหมู่บ้านฟุกโถหนึ่งครั้ง และหมู่บ้านบาบองอีกหนึ่งครั้ง เพื่อค้นหาและทำลายกำลังกองโจรและกำลังหลักของเวียดนามโดยในการตรวจค้นหมู่บ้านฟุกโถและหมู่บ้านบาบองในครั้งนี้ ใช้กำลังตำรวจเวียดนามใต้ร่วมปฏิบัติการด้วย และนั่นเองก็เป็นที่มาของการปฏิบัติการรบที่ฟุกโถ ในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบ ที่นำพาให้ชื่อเสียงของจงอางศึกระบือลือไกล ว่ามีฝีไม้ลายมือและหัวจิตหัวใจในการรบที่ห้าวหาญก้าวแกร่ง เกินกว่าใครจะต้านทานได้ สมเป็นชายชาตินักรบจากลุ่มน้ำเจ้าพระยาดังมีบันทึกของกองบัญชาการทหารสูงสุดที่บันทึกไว้ถึงการรบที่หมู่บ้านฟุกโถดังนี้ การรบที่ฟุกโถวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้า ร้อยสิบ กองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งได้รับคำสั่งจากกรมทหารอาสาสมัครตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบ ให้เคลื่อนกำลังไปตั้งฐานปฏิบัติการเป็นการชั่วคราวที่บริเวณสุสานของชาวเวียดนามในหมู่บ้านฟุกโถ ห่างจากที่ตั้งเดิมประมาณ ห้าร้อย เมตร และในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบ ได้เคลื่อนย้ายไปตั้งฐานที่มั่นถาวรกลางสวนมะม่วงหิมพานต์เพื่อคุ้มครองเส้นทางถนนสาย สามสิบเก้า ซึ่งเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์สำคัญของฝ่ายเวียดกงที่ใช้ในการขนส่งอาวุธยุทโธปกรณ์และเสบียงอาหารจากชายฝั่งทะเลเข้าไปยังที่ตั้งฐานปฏิบัติการที่หลบซ่อนในป่าลึก เมื่อกองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งเข้าไปตั้งฐานปฏิบัติการที่นั่นจึงเป็นการตัดเส้นทางยุทธศาสตร์และอิทธิพลของเวียดกงลงอย่างสิ้นเชิงฝ่ายเวียดกงต้องตกเป็นฝ่ายตั้งรับไม่สามารถขนส่งลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์และเสบียงอาหารได้อย่างสะดวกอีกต่อไปจึงมีความโกรธแค้นทหารไทยเป็นอันมากตลอดระยะเวลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบ จนถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบ กองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งไม่เคยปะทะกับฝ่ายเวียดกงอย่างรุนแรงเลยแต่ก็ดำรงการเกาะติดเวียดกงมาโดยตลอดทั้งการตรวจการการลาดตระเวนและการวางสายลับหาข่าวตามหมู่บ้าน ครั้นถึงต้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบ กรมทหารอาสาสมัครหรือหน่วยจงอางศึกก็ทราบข่าวจากแหล่งข่าวในพื้นที่ที่รายงานเข้ามาเป็นระยะว่าฝ่ายเวียดกงกำลังเคลื่อนไหวอย่างผิดปกติในพื้นที่รับผิดชอบของกองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งโดยมีการเตรียมกำลังสะสมเสบียงอาหารในพื้นที่ใกล้เคียงหมู่บ้านซอมบากีและหมู่บ้านฟุกโถซึ่งอยู่ทางตะวันออกและทางใต้ของที่บังคับการกรมทหารอาสาสมัครตามลำดับนั่นนับเป็นสิ่งบอกเหตุให้ทราบว่าเวียดกงจะต้องปฏิบัติการอย่างใดอย่างหนึ่งต่อฐานที่ตั้งกองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งอย่างแน่นอน กรมทหารอาสาสมัครหรือหน่วยจงอางศึกจึงเพิ่มการปฏิบัติการกวาดล้างเวียดกงให้มากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการค้นหาพวกเวียดกงในพื้นที่ลุ่มซึ่งทำให้ทหารไทยปฏิบัติการด้วยความยากลำบากยิ่งขึ้นเพราะต้องบุกน้ำลุยโคลนพร้อมทั้งคอยระวังข้าศึกซุ่มโจมตีแต่กลับไม่มีการปะทะกับเวียดกงเลย การวางกำลังของกรมทหารอาสาสมัครในการรบครั้งสำคัญที่หมู่บ้านฟุกโถนั้นมีการวางกำลังดังนี้ที่บังคับการกรมส่วนหน้าตั้งอยู่ที่หมู่บ้านอันเวียงกองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งซึ่งเป็นหน่วยดำเนินกลยุทธ์ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของหมู่บ้านฟุกโถกองร้อยอาวุธเบาที่สองกองร้อยอาวุธเบาที่สามและกองร้อยทหารช่างสนามตั้งอยู่ที่เดียวกับที่บังคับการกรมส่วนหน้าปฏิบัติหน้าที่เป็นฐานยิงสนับสนุนหน่วยลาดตระเวนส่วนกองร้อยอาวุธเบาที่สี่ตั้งอยู่ใกล้หมู่บ้านดูดิวมีทางหลวงหมายเลขสามห้าเจ็ดพาดผ่านกองร้อยทหารปืนใหญ่สนามตั้งฐานยิงสนับสนุนทางตอนใต้ของสวนยางอันเวียงห่างจากกองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งประมาณสี่กิโลเมตรและหน่วยซุ่มโจมตีของกองร้อยทหารม้าลาดตระเวนตั้งอยู่ทางตอนใต้สวนยางอันเวียงที่เดียวกับกองร้อยทหารปืนใหญ่สนามโดยพื้นที่ห่างออกไปจากกองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งประมาณหนึ่งกิโลเมตรนั้น มีหมู่บ้านชื่อว่าหมู่บ้านดงลันซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่พลพรรคเวียดกงอาศัยอยู่และพวกเวียดกงก็ใช้ที่นั้นเป็นที่ซุ่มซ่อนกำลังพลเสบียงอาหารรวมทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อเตรียมไว้สำหรับจะโจมตีกองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งในคืนวันดีเดย์คือ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบ สภาพภูมิประเทศของหมู่บ้านฟุกโถนั้นโดยทั่วไปพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ลุ่มน้ำท่วมขังเมื่อน้ำลดก็จะกลายเป็นโคลนตมสภาพแวดล้อมทั่วไปเป็นทุ่งนาป่าสวนแม่น้ำลำคลองมีหญ้าคาสูงท่วมศีรษะป่าโดยมากเป็นป่าละเมาะป่าไผ่ป่าชายเลนสวนยางและสวนมะม่วงหิมพานต์มีถนนสายสามหนึ่งเก้าซึ่งเป็นถนนพื้นผิวอ่อนตัดผ่านฐานกองร้อยตามแนวทิศเหนือลงมาทิศใต้และมีหมู่บ้านใหญ่น้อยกระจายกันอยู่โดยรอบ ลักษณะภูมิประเทศและเส้นทางคมนาคมบริเวณสถานที่ตั้งกองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งนั้นทิศเหนือสภาพพื้นที่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ ห้าถึงสิบ เมตรเป็นเขตหมู่บ้านฟุกโถมีประชาชนอาศัยอย่างหนาแน่นถัดลงมาเป็นหมู่บ้านซ่อมซุยคันและหมู่บ้านซ่อมเบาเหนาทั้งสามหมู่บ้านนี้ตั้งอยู่บนฝั่งตะวันตกของลำน้ำเบาเหนาสาขาของแม่น้ำทีไหวหมู่บ้านทั้งสามตกอยู่ในอิทธิพลของกลุ่มเวียดกงทั้งสิ้นโดยเฉพาะหมู่บ้านฟุกโถนั้นต้องนับเป็นพื้นที่สีแดงอันตรายที่สุด ทางทิศใต้สภาพพื้นที่ทั่วไปเป็นทุ่งนามีชาวบ้านกลุ่มเล็กๆตั้งบ้านเรือนห่างจากฐานกองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งมาประมาณหนึ่งร้อยเมตรชาวบ้านส่วนใหญ่ในพื้นที่นั้นเป็นชายชราเด็กและสตรีมีครรภ์ซึ่งเป็นฝ่ายเวียดนามใต้จึงได้รับอนุญาตให้เข้ามาในฐานกองร้อยได้แต่ชายฉกรรจ์ทุกคนนั้นกลับถูกเวียดกงบีบบังคับให้เป็นผู้ส่งเสบียงให้พวกเวียดกงจึงจำเป็นต้องทำเพื่อความอยู่รอดของครอบครัวต้องไปหลบซ่อนตามป่าเขาไม่ปรากฏตัวออกมาให้เห็นจึงเหลือแต่เพียงชายชราเด็กและสตรีมีครรภ์นั่นเองกระทั่งเมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวกองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งถึงกับต้องส่งทหารหนึ่งหมู่ออกไปช่วยเก็บเกี่ยวและให้ความคุ้มครองชาวบ้านเหล่านี้ ทางทิศตะวันออกพื้นที่เป็นที่ลุ่มน้ำท่วมขังเต็มไปด้วยป่าแสมและป่าโกงกางไม่มีบ้านเรือนราษฎรการคมนาคมโดยทั่วไปใช้เรือสัญจรไปตามแม่น้ำลำคลองซึ่งมีมากมายหลายสายและดูเหมือนจะเป็นเส้นทางที่ฝ่ายเวียดกงขนส่งกำลังเสบียงและอาวุธโดยมีแม่น้ำสำคัญที่ไหลผ่านคือแม่น้ำทีไหวและมีสาขาแยกออกไปหลายสาขาสาขาหนึ่งคือลำน้ำเบาเหนาไหลผ่านหมู่บ้านฟุกโถห่างออกไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรนอกจากนี้ก็มีลำน้ำโสเดาที่ไหลลงใต้ผ่านหมู่บ้านโกดาวตำบลเฟือกอันไปบรรจบกับแม่น้ำงาและลำน้ำเบนรอนที่ไหลผ่านทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือและทิศตะวันออกเฉียงใต้ของฐานปฏิบัติการกองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งโดยเฉพาะลำน้ำโสเต่าอยู่ห่างจากที่ตั้งหมวดปืนเล็กที่สามประมาณหนึ่งกิโลเมตรจึงใช้เป็นเส้นทางคมนาคมสำหรับลาดตระเวนด้วยเรือเผินลมหรือเรือโฮเวอร์คราฟต์ที่ได้รับการสนับสนุนจากกองพลทหารราบที่เก้าสหรัฐอเมริกา ทิศตะวันตกสภาพพื้นที่เป็นป่าสวนยางร้างมีลำน้ำและคลองเล็กหลายสายไหลผ่านห่างออกมาจากกองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งประมาณหนึ่งกิโลเมตรในด้านนั้นมีหมู่บ้านที่ชื่อว่าดงหลันเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่เหล่าพลพรรคเวียดกงอาศัยอยู่โดยพวกเวียดกงใช้สถานที่นี้เป็นที่ซุ่มซ่อนกำลังพลเสบียงอาหารอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ตระเตรียมไว้สำหรับการเข้าโจมตีกองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งในคืนวันดีเดย์ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบ นั่นเอง โดยการจัดกำลังของกองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งนั้นมีพันตรียุทธนาแย้มพันธ์เป็นผู้บังคับกองร้อยโดยแบ่งออกเป็นสามหมวดปืนเล็กสามหมู่ปืนกลเบาเป็นปืนกลแบบ เอ็ม หกสิบ และสามตอนเครื่องยิงหนักขนาด แปดสิบเอ็ด มิลลิเมตรกำลังพลทั้งสิ้นสองร้อยนายเป็นพลรบหนึ่งร้อยห้าสิบนายพลขับพลสุทกรรมห้าสิบนายแต่เมื่อไปตั้งฐานอยู่ที่หมู่บ้านฟุกโถมีเพียงเฉพาะพลรบหนึ่งร้อยห้าสิบนายหมวดละห้าสิบนายเท่านั้นไม่มีทหารช่างสนามไปสมทบเนื่องจากทหารราบเหล่านั้นมีความรู้พื้นฐานทหารช่างอยู่บ้างแล้วและในจำนวนนี้มีผู้ที่ทำหน้าที่พลขับและพลสูทกรรมได้ด้วยดังนั้นเมื่ออยู่ในที่ตั้งปกติจะทำหน้าที่เป็นพลขับและพลสูทกรรมแต่เมื่อถึงคราวรบก็มีขีดความสามารถทำการรบ การวางกำลังฐานที่ตั้งของกองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งนั้นคล่อมทับอยู่บนถนนสายสามหนึ่งเก้าทางทิศใต้ของหมู่บ้านฟุกโถอำเภอโนนทรักจังหวัดเบียนหว่าการวางแนวที่มั่นตั้งรับของหมวดปืนเล็กทั้งสามหมวดนั้นตั้งเป็นวงกลมล้อมรอบที่บังคับการกองร้อยโดยมีคูติดต่อถึงกันทั้งสามหมวดและที่บังคับการกองร้อย คูติดต่อนั้นขุดได้ลึกเพียง สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรพอบังศีรษะมิดขณะนอนยิงทั้งนี้เนื่องจากพื้นที่เป็นที่ลุ่มหากขุดลึกลงไปกว่านั้นจะมีน้ำซึมเข้ามาในคูส่วนรั้วก็ใช้ลวดหนามหีบเพลงเป็นเครื่องกีดขวางตลอดแนวที่มั่นตั้งรับที่บังคับการกองร้อยอยู่กลางฐานมีหมวดปืนเล็กสามหมวดล้อมรอบขุดคูติดต่อกันเป็นวงกลมเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสามร้อยเมตรทางทิศตะวันตกของฐานที่มั่นเป็นหย่อมป่าไผ่ซึ่งเป็นเครื่องกำบังธรรมชาติอย่างดีต่อที่ตั้งกองบังคับการกองร้อยทำให้พวกเวียดกงไม่สามารถตรวจการเห็นที่ตั้งภายในฐานได้อย่างละเอียดเป็นผลดีช่วยรอดพ้นจากการถูกทำลายที่ตั้งเพราะความมืดและความไม่คุ้นเคยทำให้เวียดกงที่ตีเจาะเข้าไปในฐานไม่ทราบที่ตั้งแม้กระทั่งที่วางตัวของฝ่ายทหารไทย หมวดปืนเล็กที่หนึ่งมีร้อยโทสมพงษ์อาจหารเป็นผู้บังคับหมวดตั้งอยู่ทางทิศใต้ของที่บังคับการกองร้อยวางแนวทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ไปจรดทิศตะวันตกเฉียงใต้หมวดปืนเล็กที่สองมีจ่าสิบเอกสงัดไทยรัฐเทวินรองผู้บังคับหมวดทำหน้าที่แทนร้อยโทสมเกียรติยงประยูรผู้บังคับหมวดที่เสียชีวิตก่อนหน้านี้ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของที่บังคับการกองร้อยวางแนวต่อจากหมวดปืนเล็กที่หนึ่งจากทิศตะวันตกเฉียงใต้จรดทิศตะวันตกเฉียงเหนือ หมวดปืนเล็กที่สามมีร้อยโทวิชัยขันติรัตน์เป็นผู้บังคับหมวดตั้งอยู่ทางทิศเหนือของที่บังคับการกองร้อยวางแนวจากทิศตะวันตกเฉียงเหนือจรดทิศตะวันออกเฉียงใต้ต่อกับหมวดปืนเล็กที่หนึ่งจากหนังสือประสบการณ์ทหารไทยในสงครามเวียดนามโดยกรมยุทธศึกษาทหารกองบัญชาการทหารสูงสุดได้สัมภาษณ์ผู้อยู่ในการรบบันทึกไว้ดังต่อไปนี้ จากเอกสารของเวียดกงที่ยึดได้หลังการรบและการซักถามเฉลยศึกเวียดกงสองคน คนหนึ่งเป็นเด็กหนุ่มอายุประมาณยี่สิบปี อีกคนหนึ่งอายุประมาณห้าสิบปี เข้ามอบตัวหลังการรบยุติลงแล้วหลายวัน ทั้งคู่ได้รับบาดเจ็บจากกระสุนปืนและสะเก็ดระเบิดเกือบทั่วตัว บาดแผลเป็นหนองเน่าเฟะส่งกลิ่นเหม็น ซ่อนตัวในกอหญ้าคาบริเวณทุ่งหมี่โถ ใกล้หมู่บ้านฟุกโถ ที่ตัดสินใจมอบตัวเพราะเห็นว่าหนีไม่รอด ก่อนจะได้เปิดเผยให้ทราบถึงแผนการของฝ่ายเวียดกงดังนี้ เวียดกงได้มีการวางแผนและตระเตรียมล่วงหน้าเป็นเวลาประมาณสองเดือน โดยมุ่งทำลายกองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งให้ราบคาบ เช่นเดียวกับที่เคยจัดการกองพันที่สี่ กรมทหารราบที่สามสิบเก้า กองพลทหารราบที่เก้า สหรัฐอเมริกามาก่อนหน้านี้ เพื่อจะได้กลับมามีอิทธิพลบนถนนสายสามหนึ่งเก้าดังเดิม ฝ่ายเวียดกงเชื่อว่าหากกองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งถูกโจมตีจนละลายทั้งกองร้อย ย่อมสามารถผลักดันกรมทหารอาสาสมัครของไทยออกจากพื้นที่ได้โดยเวียดกงกำหนดเวลาเข้าตีวันวอเวลานอคือ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบนาที วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบ โดยจะมีการใช้เครื่องยิงหนัก ระดมยิงทำลายอาวุธหนักของกองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่ง กับที่บังคับการกองร้อย เพื่อตัดส่วนบังคับบัญชา และมุ่งสังหารผู้บังคับกองร้อยเป็นสำคัญ จากนั้นจะใช้กำลังส่วนใหญ่ที่เตรียมพร้อมเข้าตีพร้อมกันทุกจุดตามเวลาที่กำหนด เพื่อทำลายกองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งให้จงได้ก่อนจะได้ขยายผลการรบต่อไปยังกองร้อยอื่นๆ กระทั่งประสบชัยชนะอย่างสมบูรณ์ต่อกรมทหารอาสาสมัครของไทย ซึ่งไม่เคยมีประสบการณ์รบในสงครามเวียดนามมาก่อนเลย ในการเข้าตีกองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งกรมทหารอาสาสมัครหรือหน่วยจงอางศึกของไทยในครั้งนี้นั้น ฝ่ายเวียดกงได้ใช้กำลังจากกองพันที่สามกรมที่สองเจ็ดสี่ ซึ่งเป็นหน่วยที่มีชื่อเสียงด้านการปฏิบัติการของฝ่ายเวียดกง มีทั้งกำลังทหารประจำการ กำลังทหารประจำถิ่นซึ่งชำนาญภูมิประเทศแถบนี้เป็นอย่างดี กำลังกองโจร และหมวดทหารช่างสังหาร หรือแซปเปอร์ ที่ได้รับการฝึกจู่โจมมาเป็นอย่างดี เป็นหน่วยดำเนินกลยุทธ์ซึ่งเวียดกงได้เคลื่อนย้ายกำลังส่วนนี้จากเวียดนามเหนือมาทางกัมพูชาอย่างลับๆ ตามเส้นทางโฮจิมินห์ โดยส่งกำลังหลักเข้าไปในเวียดนามใต้ ในลักษณะของผู้เดินทาง ทยอยเข้าสู่ฐานปฏิบัติการตามหมู่บ้านต่างๆ จนไม่เป็นที่น่าสงสัยหรือผิดสังเกต โดยส่วนล่วงหน้าของกองกำลังหลักเหล่านี้ได้ตระเตรียมสะสมและลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์และเสบียงอาหารมาทางเรือเล็ก ซุกซ่อนไว้ตามพื้นที่นัดหมายแต่ละแห่งที่จะใช้เป็นฐานปฏิบัติการไว้ก่อนแล้ว เมื่อกำลังหลักส่วนนี้เดินทางเข้าถึงพื้นที่ก็จะกระจายกำลังเข้าประจำพื้นที่นัดหมายเพื่อล้อมรอบกองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งไว้สามด้าน โดยทางทิศเหนือมีการวางกำลังไว้ที่บริเวณทิวเขาด้านเหนือหมู่บ้านฟุกโถ ทิศตะวันตกวางกำลังทางด้านตะวันตกของลำน้ำเล็กๆสายหนึ่งในเขตหมู่บ้านดงลันและทิศใต้วางกำลังในหมู่บ้านโกดาวโดยก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติการนั้นฝ่ายเวียดกงได้เตรียมหาข่าวสารเกี่ยวกับที่ตั้งฐานกองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งที่ตั้งที่บังคับการกองร้อยเครื่องยิงหนักที่เก็บกระสุนวัตถุระเบิดตลอดจนรายละเอียดความเข้มแข็งความแข็งแรงของที่มั่นต่างๆการลำเลียงอาวุธและเสบียงอาหารของเวียดกงเข้าไปในฐานที่ตั้งนั้นกระทำกันอย่างเป็นความลับที่สุดหน่วยจงอางศึกแม้จะได้ข่าวบางแต่ก็ยังไม่ชัดเจนพอกระทั่งในวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบ ที่บังคับการกรมทหารอาสาสมัครจึงได้ข่าวว่าเวียดกงเคลื่อนย้ายกระสุนเข้าในพื้นที่รับผิดชอบจึงแจ้งเตือนให้ทุกกองร้อยทราบเพื่อเตรียมรับสถานการณ์ ท่ามกลางหากกระสุนควันปืนเสียงระเบิดเสียงร่ำไห้ความตายบาดเจ็บทุกสิ่งที่ต้องเผชิญในสนามรบในสงครามเวียดนามแต่หาได้ทำให้จิตใจของเหล่านักรบชาวไทยประวันพรั่นพรึงแม้แต่น้อย ทุกผู้ทุกนามต่างมีจุดมุ่งหมายเดียวกันที่ต้องการสร้างความสงบสุขให้เกิดขึ้นบนดินแดนแห่งนี้ ในห้วงเวลาที่มีการสู้รบอย่างต่อเนื่องและยาวนานหน่วยทหารที่ตั้งหน่วยประจำเป็นแนวหลังเพื่อรอคำสั่งการออกศึกอยู่ในค่ายก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมทั้งด้านการข่าวการลาดตระเวนการจัดเตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์การตระเตรียมเสบียงกลางขุดสนามเพลาะและการสร้างบังเกอร์ ขณะนั้นภายในค่ายทหารหลายแห่งต่างก็เร่งปรับชัยภูมิที่ตั้งของฐานปฏิบัติการของตนเองบรรยากาศในค่ายจึงเป็นไปอย่างคึกคักพ่อค้าแม่ขายมุ่งหน้าเข้ามาขายข้าวสารอาหารแห้งขนมนมเนยกับข้าวกับปลานานาชนิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาแม่ค้าที่เป็นสาวๆก็มักจะได้เปรียบมีทหารหนุ่มอุดหนุนกันอย่างเนืองแน่นจนขายของหมดก่อนเวลาทุกวันแม่ค้าบางรายที่เข้ามาเป็นประจำกลับกลายมาเป็นคู่รักของทหารไทยบางคนไปเลย
Me love you long time.
คนเวียดนามจำนวนมากที่ไม่มีทุนรอนในการลงทุนค้าขายเป็นของตัวเองก็เดินทางเข้ามาสมัครทำงานภายในค่ายทหารที่มีงานให้ทำมากมายแต่ที่มากที่สุดก็เห็นจะเป็นคนงานกรอกกระสอบทรายสร้างบังเกอร์เนื่องจากต้องเร่งรีบสร้างเป็นที่กำบังเพื่อป้องกันการลอบโจมตีจากเหล่าเวียดกง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนงานส่วนใหญ่ที่มากรอกทรายนี้จะเป็นหญิงสาวชาวญวนหน้าตาจิ้มลิ้มน่ารักน่าชังแทบทั้งสิ้นช่วงเช้าตรู่ก็จะมีรถออกไปรับคนงานเหล่านี้จากนอกค่ายลองทันช่วงเย็นก็จะรับกลับออกไปส่งทั้งนี้เพราะกฎเหล็กที่เข้มงวดมากด้วยการห้ามคนงานค้างอ้างแรมภายในค่ายรวมทั้งผู้บังคับบัญชาก็สั่งห้ามลูกน้องมีความรักกับผู้หญิงเวียดนามเพื่อป้องกันปัญหาด้านความปลอดภัยเกรงจะถูกล้วงความลับทางทหาร แต่ทว่าเมื่อขึ้นชื่อว่าความรักแล้วย่อมไร้เหตุผลไร้พรมแดนยิ่งเป็นรักระหว่างรบอานุภาพยิ่งรุนแรงไม่มีใครสามารถบังคับห้ามปรามกันได้เหล่าบรรดาจงอางศึกชั้นผู้น้อยนั้นดูเหมือนจะได้เปรียบที่สุดเหตุเพราะจะต้องไปช่วยเหลือหญิงสาวชาวยวนที่เข้ามาทำงานกรอกกระสอบทรายยิ่งเมื่อยามได้อยู่ใกล้ชิดกันก็มักจะมีการเกี้ยวพาราสีทำให้หัวใจแช่มชื่นเบิกบานมีชีวิตชีวา ยิ่งยามเมื่ออยู่ไกลหูไกลตานายทหารชั้นผู้น้อยรายใดที่ได้สาวยวนเป็นแฟนก็จะไปช่วยแม่สาวน้อยรายนั้นกรอกกระสอบทรายทำงานกันไปจีบกันไปดอกรักเบ่งบานขึ้นในใจทั้งคู่เป็นลำดับคู่ไหนความรักสุขงอมบนใบหน้าก็จะมีความสุขยิ่งนักแดงระเรื่อกรอกทรายไปหน้าแดงไปแต่เรื่องที่จะเกี่ยวก้อยไปพลอดรักกันภายในเต็นท์ค่ายพักนั้นหมดสิทธิ์เพราะเป็นที่โล่งมีเวรยามดูแลตลอดเวลาดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดและปลอดภัยจากสายตาเจ้านายและเพื่อนๆในยามที่ความรักเบ่งบานเต็มที่ก็คือในหลุมรักหรือบางทีก็เรียกกันว่ารูจงอางอันถือเป็นสถานที่ลับของบรรดาจงอางศึกขี้เหงาทั้งหลาย รูจงอางคือหลุมดินที่ขุดทรายนั่นเองบรรดาทหารที่มีคู่รักจะช่วยกันขุดเป็นอุโมงค์ใต้ดินแบบซ่อนพรางคู่ไหนจะลงหลุมรักกับสาวยวนเหล่าเพื่อนก็จะหลีกทางให้คอยเป็นยามดูต้นทางที่ปากหลุมให้เสร็จสรรพโดยพวกเขาจะทำทีเป็นกำลังง่วนอยู่การกรอกกระสอบทรายกับคู่รักของตนเพื่ออำพรางไม่ให้ถูกจับผิดเพราะหากเจ้านายตรวจพบก็อาจจะถูกสั่งให้ทำลายแต่ถึงแม้ว่าหลุมรักจะถูกทำลายแต่บรรดานักรบจากลุ่มน้ำเจ้าพระยาตั้งหาย่อท้อไม่กลับจากออกศึกเข้าสู่ฐานก็จะหาสถานที่แห่งใหม่ขุดหลุมรักต่อไปซึ่งหลุมรักที่เปรียบเสมือนสวรรค์บนดินโอเอซิสกลางทะเลทรายวิมานกลางสนามรบนี่เองที่ทำให้หญิงสาวชาวเวียดนามตั้งท้องกับเหล่านักรบชาวไทยไปนับสิบสิบคู่ซึ่งความลับเหล่านี้มาถูกเปิดเผยก็ตอนที่ทหารไทยรุ่นจงอางศึกและกองพลเสือดำหมดภารกิจการสู้รบอำลาประเทศเวียดนามกลับสู่บ้านเกิดเมืองนอนอย่างปลอดภัยนั่นเอง กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel